โอ้นาง โอ้
ผู้ใดเป็นอย่าง
มาบัดนี้แล้วนะ โอ้สปอร์
มองมาถึง
เบิ่งดู แม่ลูกที่พัดภาค เอากับแมนตัว
เอาละไปเอาแล้วสิไปละนี่เออ มึงเหยียบเบรกหาคอมึงสิ ไม่ได้เหยียบเอามันเหยียบมีเบรกกูใส่ เอาเบรกกูแล้วกูไม่ได้เหยียบแม่ เกียร์สองกับว่าไป เกียร์หนึ่งเกียร์สามกับว่าไป กูโทรเข้ามาเกียร์หนึ่งกันอ่ะ
โอ้ยเจ้าคือออกได้ โอ้ยสวงว่า ออกมาแต่ใส่ละเอียดอยู่มัน
เอา เปิดประตูใหญ่ไปสบนี่
ไม่ได้จ้า เข้าได้ป่ะน่ะ เข้าได้
สวัสดีค่ะ
เอือบเอือบสัวสัว เกือบบ่รอดเนาะ
มึงเต้นจังใดเขาคือได้ตีมึง
ตรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลาน ตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกชูวับชูวับ ตรแรกตอกแตก
หานี่ล่ะ โอ้ยขึ้นมาเชียว
หนึ่ง
เชียวไหม พี่พี่ โอ้ ขา เก็บกูตาย ไปไกลๆกัน ไอ้มาถือเอามันไอ้มาถือเอามัน
เย้ากูอยากได้ดอกบัว นางเอ้ยเจ้าผู้น้มเหลือเชื่อ ต้องเต็งตาละมักตะละละลน
จะวายผู้ใด
วายศูนย์ละ
ตานาย ไป ไปได้ปะล่ะ ไปได้ไป
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
อีพ่ออีแม่
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้
เออโยกโยกไปเออไปโยกโยกเออเอวเอวเออยั่วยั่ว ฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบฮึบ
แต่หิว
ว้าว
จกกระสมคนค่ะเนาะสู เฮ้ยเนาะ พูดนะ โอ้ย หามเลย โอ้ยมัน ลิ้นโตนแท้ บังได้ละ
คลิปหายไปว่าบักโจกกู
อ้าว นี่เดี๋ยวนะ บักจกเจ้าห้างอยู่เลยดิ
ห้างนี่หยังละมึงมาบ่ายมึงก็ห้างละ เบิ่งดูฝุ่นบักโจกกับคนทอกันเอาโลด
มันกับบัลลานกันต้นเนาะ นี่เห็นไหมนี่
เสียยายกูบ้านนี่
เออกะสิเสียใหญ่เจ้านี่ละนี่นี่
ว่าว่าต้องเสียว่าต้องเสียว่าต้องเสียอันซุ่มนี่
จังไหน
ดูดเอาเลย ปากดูดเอาเลย
โอ้ยเนาะ เบิ่งนี่หั่นนะหั่นนะ หั่นนะ ปากดู
เดี๋ยวกันน่ะ นี่ป้านบักโจกแหม่
เจ้าไปสอมไม้ได้เด้อ
ด่ากับป้านบักโจกทอกันเอาโลด กูก็บ่เคยเห็น
โอ้ยบุญเนาะ พ่วนเธอเลิกเธอเลิกอะไร